เป็นเจ้าของเสื้อ แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ได้แล้ววันนี้ ราคา 250 บาท ทุกสี ทุกไซส์ มีหรือยัง สั่งเลยที่ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างนี้นะครับ นำเสนอโดย แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ ข่าวร้ายเพิ่ม เป๊ปปวดขมับรับสโตน พัก 1 เดือน พร้อมบอกเหตุผลกันเซโลย้ายทีม เป๊ป กวาร์ดิโอล่าผู้จัดการทีมชาวสเปนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยืนยันว่าจอห์น สโตนปราการหลังจอมแกร่งต้องพลาดลงสนามให้กับทัพเรือใบสีฟ้ากว่า 1 เดือนจากปัญหาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขาแนวรับทีมชาติอังกฤษโดนเปลี่ยนตัวออกในแมตช์ที่แมนซิตี้เฉือนชนะอาร์เซนอลในศึก FA คัพรอบ 4 เมื่อวันศุกร์ที่แล้ว โดยหลังจากที่นักเตะเข้ารับการสแกนจากทีมแพทย์แล้ว ดูเหมือนว่าเขาคงไม่ได้หวนกลับมาช่วยทีมในเร็วๆนี้แน่นอน กวาร์ดิโอล่าเปิดใจเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของสโตนขณะที่นั่งแถลงข่าวก่อนเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์วันอาทิตย์ที่ 5 กุมภาพันธ์นี้ ว่าเขาอาจจะต้องพัก 3 สัปดาห์หรือ 1 เดือนเลยทีเดียว โชคร้ายจริง เพราะมีเกมที่ต้องลงเล่นเยอะมากสำหรับแมนซิตี้ต้องบอกว่ามีโปรแกรมแน่นเอียดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ รวมทั้งแมตช์สำคัญที่จะต้องพบกับอาร์เซนอลในศึกพรีเมียร์ลีกและอาร์เบไลป์ซิกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนอกจากนี้ยังมีแมตช์ประทะแอสตันวิลล่า นอตติงแฮมฟอเรสต์ บอร์นมัธและบริสตอลซิตี้ขณะเดียวกันเป๊ปยังได้กล่าวถึงกรณีที่ชูเอากันเซโลย้ายไปแบบยืมตัวกับบาเยิร์นมิวนิกในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดนักเตะรอบที่ 2 เดือนมกราคม สิ่งแรกผมขออวยพรให้เขาโชคดีกับช่วงเวลา 4 เดือนนี้สำหรับฤดูกาลหน้าผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาเป็นนักเตะคนสำคัญที่ช่วยเราคว้าแชมป์ลีกได้ 2 ครั้งหลังสุด หลังจบฟุตบอลโลกเรามีเกมปรีซีซั่นและตัดสินใจเล่นในรูปแบบที่แตกต่างกันบ้าง ผมชอบสิ่งที่ผมเห็นผมใช้เวลาเยอะมากกับนักเตะทุกๆคนเขาเป็นคนที่มีความทุ่มเทและมุ่งมั่นเขารักการลงเล่นเขาซ้อมได้ดีเยี่ยมแต่สถานการณ์มันทำให้เขาไม่ได้ลงสนามมากนักแต่เขาต้องการลงเล่นอย่างมีความสุขเราจึงตัดสินใจปล่อยให้เขาไปเล่นกับบาเยิร์นมิวนิก การเปิดปากของเป๊ป ลุ้นโฟเดนเยือนไก่วันอาทิตย์นี้ โจเซฟ เป๊ป กวาร์ดิโอล่ากล่าวในงานแถลงข่าวความพร้อมก่อนพบสเปอร์เรื่องที่จะได้กองกลางฟิลโฟเดนฟื้นเจ็บกลับมาสู่การใช้งานเพื่อช่วยต้นสังกัดนับหนึ่งการทำประตูยังสนามเปิดใหม่ที่ใช้มามากกว่า 4 ปี โฟเดนเจ็บเท้าตั้งแต่เกมพ่ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด1-2 เมื่อเดือนก่อนแล้วกลับมาซ้อมยังเป็นปกติ2มื้อและสัปดาห์นี้จึงเชื่อว่าดีพอล่องใต้ไปลอนดอนแต่รายของกองหลังจอห์นสโตนที่เจ็บกล้ามเนื้อหลังเข่าจากเกม FA คัพรอบ 4 เมื่อสัปดาห์ก่อนต้องพลาดลงเตะ 3-4 สัปดาห์โฟเดนน่าจะมีชื่อใช้งานสุดสัปดาห์นี้เพราะเขาซ้อมกับทีมแบบเต็มรูปแบบ2มื้อแล้วกวาร์ดิโอล่ากล่าว สโตนจะหายหน้าไป 3-4 สัปดาห์ หรืออาจน้อยกว่านั้น ส่วนสถิติโบดำไม่เคยทำประตูยังท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมเกมลีกตั้งแต่เปิดใช้งานเมื่อปี 2019 ทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่าหวังจะเริ่มนับหนึ่งสักที แม้ทราบดีว่าไก่เดือยทองยังแกร่งต่อให้ขาดเฮดโค้ชอันโตนิโอคอนเต้ฟื้นตัวหลังผ่าตัดถุงน้ำดีอักเสบ อันโตนิโอเป็นคนที่กระตือรือร้นมากข้างสนาม หมอนั่นชี้นำทีมไปได้อย่างดี กุนซือวัย 51 กรัตเสริม พวกเขามีรูปแบบการเล่นหลากหลาย นักเตะก็เรียนรู้มันอย่างดี เขาจะสามารถกลับมายังตำแหน่งเดิมได้แน่ๆ ส่วนการไปเยือนที่นั่น คู่แข่งมักทำได้ดีกว่าเราเสมอ ผมรู้สึกเสมอเมื่อไปเยือนท็อตแนมในเกมสำคัญ พวกเขามักมีทีเด็ดมาลงโทษได้ตลอด นับเป็นคู่แข่งที่ตึงมือ ต่อให้ไม่ได้ลุ้นแชมป์ลีก แต่ก็ไปเตะแชมเปี้ยนลีกเสมอ พร้อมท้าทายโควต้า4อันดับแรก เราก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าโฟเดนจะได้ลงช่วยทีมในวันอาทิตย์นี้หรือไม่ ปาเป๊ปพูดแล้วไม่ซื้อแบ็คแทนกานเซโล เป๊ป กวาร์ดิโอล่าเฮดโค้ชแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอมรับตัดสินใจร่วมกับชีกี้เบกิริสไตน์ไม่นานในการเลือกไม่เสริมทัพแทนชูเอากันเซโลที่ย้ายไปบาเยิร์น กันเซโลตัดสินใจย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้ โดยที่ผ่านมาฟูลแบ็กทีมชาติโปรตุเกสได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอทั้งบทบาทแบ็กขวาและแบ็กซ้ายจนกระทั่ง 3 เกมหลังสุดที่ไม่ได้ลงสนามภายหลังการย้ายทีมเกิดขึ้น กวาร์ดิโอล่าได้หารือกับเบกิริสไตน์เรื่องการเสริมทัพแบบเร่งด่วน เราพูดคุยกันเรื่องนั้น แต่มันจบลงเพียง 3 นาที ผมบอกชีกี้เบกิริสไตน์ผู้อำนวยการฟุตบอล เราอาจเข้าสู่ตลาดซื้อขายและจ่ายเงินจำนวนมหาศาลเพื่อแบ็กซ้าย1คน แต่เราสามารถรับมือกับสถานการณ์นี้ได้ ผมเชื่อมั่นในนักเตะหลายคนที่มีในรายของเปโดร ปอโร อดีตนักเตะของสโมสรที่ย้ายจากสปอร์ติ้งลิสบอนไปอยู่กับท็อตแนมฮอสเปอร์ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกของกวาร์ดิโอล่าเช่นกัน เขาอยู่ในรายชื่อ แต่เราต้องจ่ายเงินเพื่อซื้อกลับ และเขาก็ตัดสินใจไปสเปอร์ ทั้งนี้เป๊ปเลือกใช้งานริโก้ ลูอิส ดาวรุ่ง ลงสนามบ่อยครั้งในตำแหน่งแบ็คขวา ขณะที่ไคลวอลเกอร์ก็พร้อมเป็นตัวเลือก ส่วนฝั่งทางซ้ายต้องจับนาธานอาเก้มายืนหลายเกม และยังมีเซอร์คิโอ โกเมสแบ็คซ้ายชาวสเปนเป็นอีกหนึ่งทางเลือก และนี่ก็เป็นการวางแผนและการวางหมากของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าในการปรับตำแหน่งหลังจากที่เราขาดฟูลแบ็กอย่างกานเซโลออกไป ยังไงเราก็ต้องเดินหน้าต่อไป เพราะยังมีอีกหลายเกมและอีกหลายแมตช์ให้เราต้องคว้าชัยชนะนะครับ ยังไงฝากแฟนๆติดตามและคอยเป็นกำลังใจให้กับเรือใบสีฟ้าของเราด้วยนะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe และก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้ เราคือพวกเดียวกัน